สวัสดีครับ วันนี้จะมาพรีวิว Samsung Galaxy A32 4G นะครับก่อนหน้านี้ Samsung เขาเปิดตัว A32 แต่ว่าจะเป็นรุ่น 5G นะครับ วันนี้ผมมาพรีวิวรุ่น 4G ซึ่งถือเป็นรุ่นใหม่แล้วกันนะครับ มันก็มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสเปคพอสมควรเลยนะครับ นอกจากการที่มันไม่รองรับ 5G ใช้งานได้แค่ 4G เนี่ย ผมว่าสเปคในบางอย่างของมันเนี่ยนะครับ เผลอๆเนี่ยสูงกว่ารุ่น 5G ซะอย่างนั้นนะครับ ส่วนราคาเนี่ย ตอนนี้วันที่ผมทำพรีวิวนะครับ ราคาก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมา แต่ผมคิดว่าราคาน่าจะถูกกว่าตัว A32 5G ซึ่ง A32 5G นะครับ ตัวนั้นนะมันราคาอยู่ที่ 9,999 บาท เพราะฉะนั้นตัวนี้ราคาอาจจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาทนะครับ แล้วก็โดยรวมแล้วถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งเลย เรามาเริ่มกันที่สเปคของ Samsung Galaxy A32 4G กันก่อนนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอนะครับ 6.4 นิ้ว Super AMOLED แต่ไม่ใช่ Super AMOLED ธรรมดานะครับ ตัวนี้ความละเอียด Full HD Plus ด้วยนะ มันความละเอียดสูงกว่าตัว 5G แล้วก็ที่สำคัญคือตัวอัตรา refresh หน้าจอนะครับ หรือว่า refresh rate ของเขานะครับ รองรับการแสดงผลที่อัตรา refresh rate 90 Hz ซะด้วยนะครับ เป็นหน้าจอแบบลื่นๆเลย เรียกว่า Samsung เนี่ยก็อัดสเปคให้กับตัวนี้มาแน่นพอสมควรเลยนะครับ เรื่องของหน้าจอไปแล้วนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวกล้องหน้าที่อยู่บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอแบบ Infinity U Display นะครับ ก็คือจะวักตรงนี้ไว้ใส่ตัวกล้องหน้านะครับ โดยตัวกล้องหน้าเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนะครับ มีค่า f-stop อยู่ที่ 2.2 มาพร้อมกับโหมด Beauty ใครที่ชอบกล้องของ Samsung นะครับ ถ่ายออกมาเป็นโทนขาวอมชมพูหน่อยๆ ตัวนี้ถูกใจแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องของสเปคนะครับ ตัวนี้ใช้ชิปประมวลผลเป็น MediaTek Helio G80 นะครับ ที่เป็นชิปเซ็ต gaming สำหรับสมาร์ทโฟนราคาไม่แพงมาก มาพร้อมกับแรมในตัว 8 GB แล้วก็ความจุในตัวเครื่องนะครับ 128 GB ถ้าเกิดรู้สึกว่าความจุ 128 GB ใช้งานไม่พอนะครับ ตัวนี้เพิ่ม micro SD card ได้อีกนะครับ เพิ่มได้สูงสุดถึง1 TB เลยทีเดียวนะครับ เรามาดูรายละเอียดอื่นๆกันบ้างนะครับ บริเวณด้านล่างนะครับ ผมจะให้ดูเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อก่อนนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อก็จะเป็นพอร์ตชาร์จแบบ USB Type C นะครับ ตัวนี้รองรับการชาร์จเร็ว 15 วัตต์ด้วย มีลำโพงหลังตัวเครื่องนะครับ มีไมโครโฟน แล้วก็มีช่องเสียบหูฟังแบบ 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้เชื่อว่าใครที่เป็นสายเกม หรือว่าคนที่มีหูฟังรุ่นเก่าๆอยู่ก็น่าจะชื่นชอบนะครับ เพราะว่ามันสามารถเสียบตรงๆได้เลยนั่นเอง ด้านข้างตรงนี้นะครับ มีถาดใส่ซิมการ์ดนะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงก็จะเป็นปุ่ม power กับปุ่มปรับระดับเสียง แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะเห็นว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยไม่ได้มีความหนาเลยนะครับ ก็ถือว่าตัวเครื่องเนี่ยผมว่ามองว่าเป็นสมาร์ทโฟนไซส์มาตรฐานเลยนะครับ ไม่ได้หนาด้วย ทั้งที่แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยนะครับความจุสูงถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยนะ สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานแน่นอนนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน 1 ตัวสำหรับเวลาที่เราคุยโทรศัพท์นะครับ ไมค์ตัวนี้ก็จะช่วยในการตัดเสียงรบกวนได้ แล้วก็สามารถใช้ในการบันทึกวิดีโอได้ด้วย เรามาดูด้านหลังตัวเครื่องกันบ้างนะครับ นี้ตัวเครื่องที่ผมได้รับมาเป็นสีฟ้านะครับ ก็จะเป็นดีไซน์คล้ายๆกับตัว A32 5G เลยนะครับ ก็คือตัวกล้องมันจะโผล่ขึ้นมาจากฝาหลังเลย ไม่มีตัวโมดูลมาครอบไว้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวกล้องหลัง 4 กล้องด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซลนะครับ เซ็นเซอร์ GW3 นะครับ มี f-stop อยู่ที่ 1.8 นะครับ ตัวที่ 2 เป็นกล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล f 2.2 ตามมาด้วยกล้อง macro นะครับ 5 ล้านพิกเซล f 2.4 และปิดท้ายด้วยกล้อง Depth Camera 5 ล้านพิกเซลนะครับ มีกล้องทั้งหมด 4 ตัว มีแฟลช LED มาให้ 1 ดวงนะครับ ด้านหลังก็ดูเรียบๆดีนะครับ แต่ว่าตัวโมดูลกล้องมันก็จะนูนขึ้นมาจากตัวฝาหลังเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็ดีไซน์แล้วแต่คนชอบเนาะ ตัวฝาหลังตรงนี้นะครับ ดีไซน์ในตัวสีฟ้าเนี่ยเป็นฝาหลังแบบ glossy นะครับ ก็อาจจะเก็บรอยนิ้วมือสักหน่อยต้องหมั่นเช็ดทำความสะอาดบ้างนะครับสำหรับระบบปฏิบัติการของ Samsung Galaxy A32 ตัว 4G นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Android 11 ตั้งแต่ในกล่องเลย แล้วก็ครอบด้วยตัว One UI 3.0 นะครับ ที่เป็น One UI เวอร์ชันค่อนข้างที่จะใหม่ของทาง Samsung เขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของซอฟต์แวร์เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าล่าสุดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์ก็ถือว่าโอเคเลยในช่วงราคาที่ผมเดาว่ามันน่าจะไม่เกิน 8,000 บาทแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้หรือว่าจะ 8,000 เล็กน้อยไม่ได้สูงถึง 9,000 แน่นอน เพราะว่าเขามีตัวรุ่นพี่ที่เป็นตัว 5G ราคา 9,999 บาทวางจำหน่ายอยู่นั่นเองนะครับ ภาพรวมสำหรับพรีวิว Samsung Galaxy A32 ตัว 4G นะครับ ผมมองว่าตัวนี้เป็นตัวที่จะมาปิดในช่วงราคาที่ Samsung ค่อนข้างจะถนัดเหมือนกันเลยนะครับ ราคาที่มันต่ำหมื่นแต่ว่าไม่ถึงหมื่นแบบมีส่วนต่างให้อยู่นะครับ ตัวนี้สเปคถือว่าให้มาเพียงพอต่อการใช้งานนะ ตัวชิปประมวลผลอย่าง MediaTek Helio G80 เนี่ยมันก็สามารถเล่นเกมได้หลายเกมได้เป็นอย่างดีนะครับ ให้แรมมา 8 GB ความจุ 128 GB แบตเตอรี่อึดด้วย 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จเร็ว 15 วัตต์ มีระบบสแกนนิ้วใต้หน้าจอด้วยนะครับ ก็ส่วนตัวกล้องเองนะครับ กล้องหลัง 64 ล้านนะ กล้องหน้า 20 ล้าน ถือว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างกลมกล่อมนะครับ แล้วก็ขายในแบรนด์ของ Samsung เนี่ย ผมเชื่อว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะขายดีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากให้เรารีวิวเจาะลึกตัว Samsung Galaxy A32 4G ในประเด็นไหนนะครับ รวมถึงอยากรู้หรือเปล่าว่า A32 4G กับ 5G ต่างกันอย่างไรนะครับ คอมเมนต์บอกมาหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วเราจะมาทำคลิปหาคำตอบให้กับทุกคนเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ